แกเป็นใคร
แกไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรยุ่ง แกก็เตรียมตัวรับกรรมได้เลย
ใครกัน ใครกล้าทำแบบนี้กับฉัน
<laughs> คุณชาย สิ่งที่คุณสั่งผมไว้ ผมจัดการแล้วนะ
อืม เอากลับมาส่งให้ฉันด้วย
แม็กซ์ แม็กซ์สั่งให้คนมาทำร้ายฉันเหรอ แค่เพราะฉันเผลอเคี่ยนโดนแพรวแค่ทีเดียว เขาถึงกับสั่งให้คนมาเคี่ยนฉัน
ผู้ชายคนนี้หล่อจัง แถมยังอบอุ่นมากเลยเนอะ
นั่นสิ แค่มีรอยแผลนิดเดียวก็รีบร้อนจะเป็นจะตาย ดูห้องนั่นสิ มีรอยแผลเต็มตัว ไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมเลย
เอ้ยไปกันเถอะไปกันเถอะ
ทั้งที่ตัดใจแล้วแท้ๆแต่ทำไมมันถึงเจ็บขนาดนี้ แคท ห้ามร้องไห้นะ ห้ามร้องไห้เด็ดขาด ไม่มีใครสงสารเธอหรอก ฮัลโหล
แคทเหรอ พรุ่งนี้เป็นงานวันเกิดของแพรวนะ ช่วงนี้เขาเอาแต่ร้องไห้ตลอดเลย บอกว่าอยากปรับความเข้าใจกับแกนะ แกไปงานพรุ่งนี้หน่อยนะ
ไม่ไป
ฮัลโหล
นายว่าฉันควรไปไหม
ไปครับ
ดี งั้นก็ตามนี้เลย
พี่คะ พ่อคะ แม่คะ
แกมาแล้วเหรอ
พ่อคะอุ้มหนูสูงสูง
ได้เลยจะอุ้มสูงสูงเลยลูก
พอได้แล้วรีบลงมาเร็ว
<laughs> ทาลิน พวกเราหย่ากันเถอะทรัพย์สินฉันจะแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่ง
ฉันไม่เชื่อคุณทำแบบนี้เพราะอะไรคุณบอกฉันมาสิ บอกมาสิว่าทำไม
เฮ้ย
แม่คะแม่ แม่คะแม่
โทรหาหนึ่งหกหกเก้า
แม่คะแม่ แม่ แม่ แม่คะ
ไปหาที่นั่งก่อนเถอะไป
พี่คะ พี่แม็กซ์ งั้นพวกพี่หาที่นั่งก่อนนะเดี๋ยวฉันไปต้อนรับเพื่อนก่อน
นี่แพลววันนี้มีคุณชายจากตระกูลใหญ่มาร่วมงานเยอะแยะประธานชาตรีจะให้เธอเลือกคู่หรือเปล่าเนี่ยฉันได้ยินมาว่าเธอมั่นกับตระกูลวิรกิจแล้วนี่
ยกเลิกไปแล้ว
งั้นก็ดีงั้นก็ดีได้ข่าวว่าเขากลายเป็นเจ้าชายนิทราแล้วถ้าเธอแต่งไปเธอต้องแย่แน่ นี่แพลวงานวันนี้มีผู้ชายตั้งหลายคนไหนลองบอกสเปคเธอมาหน่อย
ใช่ใช่บอกหน่อยสิ
ใช่ใช่ใช่บอกหน่อยสิ เอ่อข้อแรกต้องเป็นคนที่รักฉันมากๆถึงขั้นยอมสักชื่อฉันไว้ที่หน้าอก ข้อสองต้องกล้าหาญฉันได้ยินว่าบนผาจันทรามีดอกกุหลาบหนามแหลมเขาต้องเก็บมาให้ฉันให้ได้ข้อสาม
คุณชายตระกูลแม่ธาดาส่งของขวัญมาให้ สุขสันต์วันเกิดคุณหนูแพรวขอให้มีความสุขปราศจากความ สร้อยคอเพชรชมพูหายากมูลค่าหมื่นล้าน
โอ้โหหมื่นล้านเลยเหรอ
เครื่องรางประดับทองฝังหยกหนึ่งชิ้นหาได้ยากในโลกนี้มูลค่าหนึ่งแสนล้านภาพวาดสรรเสริญเทพธิดาผลงานจากต้นฉบับของจริงของจิตรกรชื่อดังราชวงศ์โบราณมูลค่าสองแสนห้าหมื่นล้าน
โอ้โหสองแสนห้าหมื่นล้านเลยเหรอ
นี่คือเกาะส่วนตัวที่คุณชายซื้อไว้ให้คุณแพรวอยู่บริเวณที่สวยที่สุดของมาเลเวียเกาะดีมไอที่ซื้อไว้มูลค่าห้าแสนล้าน
โอ้ทั้งหมดนี้คือของขวัญจากคุณชายเหรอ
ได้ยินมาสักพักแล้วว่าในงานประมูลครั้งก่อนคุณชายได้ส่งคนไปเหมาของให้กับคุณหนูรองและตอนนี้ยังมามอบของขวัญมูลค่าสูงเป็นแสนล้านอีกดูท่าคุณหนูรองรอบนี้นี่จะได้กลายเป็นหงส์แล้ว
คุณลุงคุณป้า วันนี้คุณชายติดธุระไม่สามารถมาด้วยตัวเองได้เลยฝากผมมาขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อ <laughs> ผู้ช่วยเติ้ลดูคุณพูดเข้าสิโถเอ้ยลูกสาวของเราได้รับความเมตตาจากคุณชายนับเป็นเกียรติของลูกสาวเราแล้วแพรว
รีบไปสิไปเร็ว
<laughs>
น้ำใจของคุณชายฉันรับไว้แล้วฝากบอกคุณชายด้วยว่าต่อไปไม่ต้องสิ้นเปลืองแบบนี้แล้ว
คุณหนูช่างเป็นกุลสตรีจริงๆแต่ว่านี่ถึงพิสูจน์ได้ว่าคุณชายรักคุณหนูมากแค่ไหนเอาละผมส่งของขวัญเสร็จแล้วไม่รบกวนแล้วขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปส่งนะครับ
เอ๊ะคุณดูสิคุณหนูรองได้รับการเอาใจใส่ขนาดไหนแล้วดูคุณหนูแคทสิมีแค่บอดี้การ์ดอยู่ข้างๆ
ฮะ นั่นสิทั้งๆที่เป็นลูกสาวตระกูลก้องกิจเหมือนกันแต่คนที่เกิดจากภรรยาเอกกลับไม่ได้ความรักแฮะ <laughs>
ทำไมพี่ถึงมานั่งคนเดียวล่ะ
มีอะไรก็พูดมาไม่มีก็ไปซะ
พี่รู้ไหม พ่อบอกฉันแล้วนะ ว่าพี่จะแต่งงานกับเจ้าชายนิทรา น่าสงสารจริงๆเมื่อก่อนแม่พี่สู้แม่ฉันไม่ได้ยังไงพี่ก็สู้ฉันไม่ได้เหมือนกัน
เธอพูดอีกทีสิ
ฉันบอกว่า แม่ของพี่สมควรแล้วที่แทงลูกตาย
เธอ
อ้า พี่ตบฉันทำไมเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่โทษพี่หรอกคะ ฉันทำให้เขาโกรธเอง
แพรว
หลบไป
ลูกไม่เป็นไรใช่ไหมไหนแม่ดูหน่อย
อย่าโทษพี่เลยนะคะขอแค่พี่หายโกรธก็พอแล้ว
แกได้รับการอบรมสั่งสอนบ้างไหมฮะ
ใช่เลยนี่มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
วันนี้เป็นวันเกิดคุณหนูรองนะเห็นว่าคุณหนูรองเป็นแต่คนเอาใจเลยอิจฉาเนี่ย
ยังไงแม่ก็ตายตั้งแต่ยังเด็กถึงจะเกิดมาแต่ก็ไม่มีคนเลี้ยงดูถึงได้ใจแคบแบบนี้ไงล่ะ
ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอ แต่พวกคุณลองดูให้ดีๆนะ
ฮะ
นี่สิฝีมือฉัน
แคทแกจะต่อต้านใช่ไหม รีบลุกขึ้นมาเร็ว ลูกไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้โอ้
ทุกคนออกไปให้หมด
คุณหนูแคท
ทำไม ฉันตบเขาหนึ่งทีนายจะตบฉันแทนเธองั้นเหรอ
เขาหมายความว่าไง หรือว่าเขารู้เรื่องครั้งก่อนแล้ว ไม่มีทางเรื่องนั้นทำกันแบบลับๆคุณหนูครับ คุณก็มีทุกอย่างแล้ว ทำไมถึงยังต้องคอยแกล้งคุณหนูรองอีก
ฉันมีทุกอย่างแล้วเหรอ ฉันมีอะไรล่ะ พอเขามา ก็ทำให้แม่ฉันโมโหจนแท้งลูก พอเขาย้ายเข้ามาก็แย่งห้องนอนฉันแย่งของเล่นฉัน และยังแย่งเงินค่าขนมฉัน แม้แต่สิทธิ์ไปเรียนต่อต่างประเทศและทุกๆอย่าง
แต่ผมได้ยินมาว่า คุณหนูรองต่างหากที่มีชีวิตที่ไม่ดี
ไม่เชื่อก็ช่าง
คุณหนู ผมขอลาหยุดสักสองสามวัน
แล้วแต่นาย
ผมขอลาหยุดสักสองสามวัน
กลับรถ ตามไป เข้ามาที่นี่ทำไมกัน
สักคำว่าแพรวตรงนี้เลย
คุณชายครับ ถ้าคุณท่านรู้เข้าต้องโกรธแน่
สักเลย ไปที่ผาจันทรา
ไม่ได้นะครับที่นั่นอันตรายเกินไปและนี่คุณพระยาศักดิ์มาเอง
ไปเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
เอ๊ะแพลวงานวันนี้มีผู้ชายตั้งหลายคนไหนลองบอกสเปคเธอมาหน่อยสิเนอะเนอะบอกหน่อยสิ
ใช่ใช่บอกหน่อยสิ อืมข้อแรกต้องเป็นคนที่รักฉันมากๆถึงขั้นยอมสักชื่อฉันไว้ที่หน้าอก ข้อสองต้องกล้าหาญฉันได้ยินมาว่าบนผาจันทรามีดอกกุหลาบหนามแหลมเขาต้องเก็บมาให้ฉันให้ได้
คุณหนูครับ
ไม่ต้องตามแล้ว พวกเราไปกันเถอะ ดอกกุหลาบบนผาจันทราต้องเก็บไปให้เหรอ
คุณหนูครับ เมื่อคืนผมประสบอุบัติเหตุและอยากขอพักสักสองสามวันผมคงปกป้องคุณไม่ได้
อุบัติเหตุเหรอ ปีนหน้าผาตกลงมาชัดๆ
มา ดื่มอีกแก้วคืนนี้พวกเราไม่เมาไม่กลับกันนะ
ดื่ม
คุณหนูแคทของพวกเรากำลังจะแต่งงานแล้วนะต่อไปก็ต้องเรียกว่าคุณนายวีรกิจต้องฉลองให้เต็มที่หน่อยฉันว่านะได้สามีเป็นเจ้าชายนิทราดีจะตายไปทั้งหล่อทั้งรวยแถมไม่ต้องดูแลเลยเอาจริงนี่มันงานแต่งในฝันเลยนะ
ใช่แล้วธุรกิจของตระกูลวีรกิจต่อไปต้องเป็นของเธอแน่
พอแล้วพวกเธอ ต่อไปฉันคงต้องสำรวมหน่อย อย่างน้อยก็ต้องรักษาหน้าตระกูลวีรกิจบ้างมะ
มา
ดื่ม
มา แคท เธอไม่ต้องห่วงนะคุณเซนเขาต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆ
เฮ้ยเธอสวยขนาดนี้ยังกลัวเขาไม่ตื่นอีกเหรอ
ใช่แล้วแคทของพวกเราทั้งสาวทั้งสวยขนาดนี้ไม่มีทางเป็นม่ายแน่นอน
พอเธอเธอเลิกพูดได้แล้ววันนี้คือวันสุดท้ายของการเป็นโสดของฉัน สนุกกันให้เต็มที่
อ่าได้เลยได้เลยมาชนชนชนแก้ว
มา ชนแก้ ว วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ทุกคนรีบกลับไปพักผ่อนนะ
แคทพ่อเธอนี่แย่จริงๆแล้วไหนจะยายแพรวนั่นอีกอ่ะให้พวกเราหาคนไปจัดการเขาให้เอาไหม
ไม่ต้องหรอก พอฉันออกจากที่นี่ไป ทุกอย่างก็ไม่สำคัญอีกแล้ว
โอเค งั้นเธอมีเรื่องอะไรก็โทรมาหาพวกเราเลยนะดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะ ดอกไม้เนี่ยเด็ดยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิหน้าผาจันทรานั่นน่ะขนาดทีมปีนเขามืออาชีพยังไม่กล้าขึ้นไปเลย
แล้วเขายังจะไปเสี่ยงชีวิตเพื่อเก็บมาอีกนี่ ตอนที่เขามาส่งดอกไม้เมื่อวานฉันเห็นหน้าอกเขาสักชื่อเธอด้วยเขาคงไม่ได้จะจีบเธอจริงๆหรอกใช่ไหม
โถเอ้ยก็แค่บริการคนหนึ่งเขาคู่ควรที่ไหนกัน ตอนนี้ฉันน่ะเป็นคนที่คุณชายตระกูลเวทธาดาถูกใจ
<laughs>
อืม แต่ก็นะ พี่แม็กซ์ก็หล่อใช่เล่นเลย เอามาเป็นคนคั่นเวลาก็ไม่เลวนะ <laughs>
นี่เธอไม่กลัวเขาได้ยินเหรอ
แล้วไงล่ะ ผู้ชายน่ะเอาใจเข้าหน่อยก็หลงหัวปักหัวปั๊มแล้ว แต่ก็นะ พี่แม็กซ์ก็หล่อใช่เล่นเลยเอามาเป็นคนคั่นเวลา ก็ไม่เลวนะ <laughs>
นี่เธอไม่กลัวเขาได้ยินเหรอ
แล้วไงล่ะ ผู้ชายน่ะเอาใจเข้าหน่อยก็หลงหัวปักหัวปั๊มแล้ว
แม็กซ์ นี่เหรอคนที่นายรักจนเกือบเอาชีวิตเข้าแลก อยากเห็นจริงๆว่านายได้ยินประโยคนี้เข้า จะมีหน้าตาเป็นยังไง แม่คะ หนูจะแต่งงานแล้ว กับคนพิการตระกูลวีรกิจ แต่ก็ดีค่ะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะนอกใจ แม่ วางใจได้ หนูจะไม่มีวันเป็นเหมือนแม่ รักคนคนหนึ่ง รักจนยอมเอาชีวิตให้เขา มันงี่เง่าเกินไป หนูจะใช้ชีวิตนี้ให้ดี จะมีความสุขมากๆแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ
มีเงินเข้าบัญชีหมื่นล้าน
ตระกูลวีรกิจเร่งมาแล้วฉันโอนเงินหมื่นล้านให้แกแล้วนะวันนี้แกต้องไปให้ได้ส่วนไอ้แม็กซ์นั่น
ให้ไปอยู่ที่ตระกูลก้องกิจต่อจากนี้เขาจะเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของแพรวหนูไม่ต้องการเขาอีกแล้ว
เฮ้ยแคท จริงๆแล้วฉันรักแกกับแม่มาตลอดนะ
เมื่อก่อนหนูเคยคิดว่าพ่อไร้ศีลธรรมตอนนี้ถึงได้รู้ว่าพ่อน่ารังเกียจ
ฮะ
ระวังหน่อยยกเบาๆนะ อืม
คุณหนูนี่มัน
ย้ายบ้านน่ะเปลี่ยนที่อยู่ใหม่
เดี๋ยวผมช่วยคุณนะ
ไม่ต้อง นายยังมีเรื่องอื่นต้องไปทำอยู่นะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ไปซื้อเกาลัดข้นน้ำตาลมาหนึ่งถุงแล้วไปส่งให้แพรวที่ตระกูลก้องกิจ
ทำไมเหรอครับ
ไปถึงแล้วนายก็รู้เอง
ได้ครับ คุณหนูครับ หลังจากคุณหนูย้ายบ้านเสร็จแล้ว ส่งที่อยู่ใหม่ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจัดการธุระเสร็จแล้วจะไปหาคุณในฐานะบอดี้การ์ดส่วนตัว
แม็กซ์ ลาก่อน
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรไปเถอะ ไปสนามบิน
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม